สวัสดีค่ะเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Woody เลยนะคะ Woody ดีแต่เที่ยว ตอนอยู่เมืองไทยชื่อไอ้วุฒ ตอนอยู่อเมริกาเป็นตุ๊ดชื่อ Woody ค่ะ กดไลค์กันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาในช่องของวอดอนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้วอดอกันเลยนะคะ จะได้มีเรื่องราวดีๆ จากอเมริกา จากวอดอ จากการท่องเที่ยว เคล็ดลับน่ารู้ต่างๆนะคะ ที่วอดอจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ กดก่อนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้วอดอด้วยนะคะ นะคะก็ <laughs> We found love in the hopeless place. We found love in the hopeless place. ถ้าเราเนี่ยอยู่ที่ประเทศอเมริกาเองนะคะ แล้วเราก็เจอรักแท้ใช่ไหมคะ ถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะวูดดี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเดทหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว หรือคนอเมริกันนะคะ ที่เป็นเชื้อสายแอฟริกันเชื้อสายลาตินเอเชียนนะคะ คน Pacific Islander Hawaiian หรือว่าจะเป็นแบบว่าชนเผ่าอินเดียแดงก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้รักนี้ชั่วนิรันดร์นะคะ จะบอกว่าถ้าความรักมันเบ่งบานขึ้นมา การแต่งงานเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ย ได้ มีโอกาสที่จะถือใบเขียวหรือว่าใบกรีนการ์ดนะคะ อันเป็น เขาเรียกว่า permanent resident หรือว่าเป็นวีซ่าถาวรของเรานะคะ ซึ่ง การเปลี่ยนสถานะเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีใบแต่งงานค่ะ ก็คือ marriage certificate นะคะ เราจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าการแต่งงานในอเมริกานะคะ เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ไม่เรื่องมาก ไม่มีการมากพิธีรีตองนะคะ ก็อันดับหนึ่งนะคะ เอกสารที่เพื่อนๆจะต้องมีนะคะวอดอ ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมพาสปอร์ต ถ้ามี ID ก็เตรียม ID ไปด้วยนะคะ ใบเกิดที่เราแปลแล้วก็มีประทับตาจากกงสุลหรือประทับตาจากธนาคารสถานที่ notarize นะคะ ได้ทุกอย่างนะคะที่มีการมีตราประทับรับรองนะคะทำไมต้องเอาใบเกิดไปด้วย เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่เขาจะขอชื่อพ่อแม่ของเรานะคะ เขาก็จะขอดูว่า ตรงไหมนะคะ บางคนบอกว่า เขาไม่เห็นขอเลยวอดอไม่เห็นต้องเอาใบเกิดไปเลย ก็ไม่แน่ใจอะค่ะ เพราะบางคนเขาก็ขอบางคนเขาก็ไม่ขอ แต่ถ้าเรามีไว้ก็ยังดีกว่าแบบไม่มีเอกสารที่เขาจะเรียกจะขอนะคะ ก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าให้เตรียมไปด้วยนะคะ แล้วสำหรับวอดอนะคะ ก็ขอจะเล่าประสบการณ์การแต่งงานนะคะ ของวอดอเองวอดออยู่ชิคาโกรัฐอิลลินอยส์นะคะ แต่ละรัฐอาจจะมี ขั้นตอนที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าขอเอาอันนี้เป็นประสบการณ์ base จากวอดอนะคะ และการแต่งงานครั้งนี้ที่มันไม่เหมือนใครก็คือการแต่งงานเพศเดียวกันค่ะชายชายเพื่อนกูรักมึงว่ะชายชาย <laughs> ก็วันนั้นนะคะก็ทานข้าวกับจอร์จอยู่ที่บ้านสามีของวอดอชื่อจอร์จเป็นหนุ่มอเมริกันเชื้อสายเปอร์โตริกันนะคะ เป็นหนุ่มชาวเกาะ นางก็แบบ รำคาญอ่ะที่ตอนนั้นวอดอเป็นผีน้อยน่ารักอะไรเงี้ยเป็นหวยใต้ดินอีดอกวิ่งหนีตำรวจอยู่เนี่ย นางก็แบบรู้สึกเบื่อและเอือมละอากับชะตาชีวิตของตุ๊ดคนนี้ที่แบบออกนอกประเทศไม่ได้ จะขึ้นเครื่องบินก็กลัว แล้วก็จะดีแต่เที่ยวอะไรเงี้ย เอกสารก็ไม่พร้อมอะไรอะไรต่ออะไรไม่มีเลย มีแต่แบบวีซ่าที่ขาดแล้วนะคะ วันนั้นก็กินข้าวกับจอนะคะ ก็กินข้าวเช้าด้วยกัน ไม่ทันจะอะไรดีนะคะจอบอกอ่ะไม่ต้องล้างจานละกินอิ่มยังรีบไป อ่ะฉันก็บอกว่าวูดดี้บอกว่าอ่ะไปไหนอะเธอตัวที่รักจะไปไหนกันคะแต่เช้า ข้าวก็ยังไม่ได้ล้างจานเลยค่ะเพิ่งกินเสร็จ นางบอกว่าไปแต่งงานกันเดี๋ยวนี้รีบไปแต่งงานบอกอุ้ยตายแล้วเอกสารฉันยังไม่พร้อมนะ you ไม่พร้อมได้ไงไหน you บอก ไหน you บอก you แปลเอกสารของ you เรียบร้อยแล้วไหน you แปลใบเกิดของ you เรียบร้อยแล้ว เราบอกโอ๊ยฉันแปลเรียบร้อยแล้ว แต่ฉันน่ะยังไม่ได้ให้ เจ้าหน้าที่เขาประทับตาเลยอ่ะ โอ้โห เท่านั้นอ่ะจอร์จโมโหมากวันนั้น คิดว่าเราอ่ะมีเอกสารเรียบร้อยแล้ว คนที่จะแต่งงานอยากจะทำเรื่องให้เราไม่ใช่ตัวเรานะคะ เราไม่เคยแค้นคนอเมริกันเลยค่ะ ฉันแบบอยู่สวยๆเป็นวันๆแต่สามีของวอร์ดอนตอนนั้นนี่แบบ อยากจะให้เรื่องมันเสร็จๆจบๆๆนะคะ เพราะว่าทนไม่ได้กับ การเป็นหวยใต้ดินของวอร์ดอนะคะ เป็นผีน้อยน่ารักอยู่อย่างนี้ นะคะ วันนั้นก็เลยวิ่งไปที่ธนาคารเชสเพื่อให้เขา notarize หรือประทับตารับรองเอกสารนะคะ ก็วอร์ดอก็โทรไปแล้วก็นัดนะคะเผอิญโชคดีมีคน คอยประทับตาให้พอดีก็ เสร็จภายใน 10 นาทีค่ะ ประทับตาเสร็จปุ๊บ เราก็วิ่งกันไปที่Cook County Clerk's Office นะคะ คือภาษาไทยวอดอจะแปลว่าอะไรดีอ่ะ ภาษาไทยเรียกว่าที่ว่าการอำเภอได้ไหมอ่ะที่ที่เขาแต่งงานแล้วต้องจดทะเบียนสมรสอ่ะ คือต้องเข้าใจนะคะ การแต่งงานในอเมริกาเนี่ยมี 2 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเหมือนไปจดชื่อที่อยู่ พ่อแม่คือใคร คู่สมรสของเราคือใครนะคะ คือเหมือนแบบ ไปจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งที่รัฐอิลลินอยส์นี่นะคะ 60 เหรียญนะคะในการแต่งงาน แล้วก็เวลาไปกันนะคะ ชายชายหญิงหญิง ชายหญิงไปได้ไม่มีปัญหาครับ เจ้าหน้าที่นี้แบบว่า open มาเจ้าหน้าที่เป็นวันที่วูดดี้ไปเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงอายุประมาณ 50 แล้ว นางบอกว่าเธอจะเรียกสามีของเธอว่าภรรยาก็ได้นะ จะเรียกว่า wife wife husband husband spouse partner Husband and wife อีกคนหนึ่งจะเลือกเป็น wife ก็ได้ ถ้าเธอจะเขียนในใบ certificate ของเธอ แบบทุกอย่าง depend on your preference เธอจะเลือกอะไรก็ได้เรื่องของเธอเสรีภาพ ฉันบอกเฮ้ย ที่เมืองไทยไม่มีอะไรอย่างนี้ในยาที่เมืองไทยชายหญิงเท่านั้น ก็สักวันหนึ่งฉันก็จะอยากจะเห็นประเทศไทยของเรานะคะเจริญก้าวหน้า การแต่งงานชายชาย การแต่งงานหญิงหญิงนะคะ คนที่เรารักกันเนี่ยสามารถที่จะแต่งงานอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเนี่ยว่ารอมานานแล้วนะคะ ก็ขอให้เกิดขึ้นเร็วๆนะคะ ก็ อ่ะตัดเรื่องมาที่ clerk office นะคะ ก็คุณป้าคนนี้เป็นผู้หญิงคนขาว ตอนแรกเห็นก็นึกว่าจะนางน่าจะแบบเลือกปฏิบัติหรือเปล่า ไม่ชอบคนผิวสีอย่างเราหรือเปล่า ไม่ค่ะโชคดีมากป้า cool มากเลย ป้าก็มาถึงก็แบบอ่ะมาลูกลูกหนูจะสองคนจะมาแต่งงานกันเหรอลูก อ๋อเหรอน่ารักจังเลยนะลูกนะอ้าวขอพาสปอร์ตทั้งคู่หน่อยนะพาสปอร์ตวูดดี้ก็ให้ยื่นไป อ้าวหนูมีใบเกิดไหมจอร์ดสามีวูดดี้วูดดี้มีใบเกิดมาไหมลูกมี โอ้โหโชคดีมากเลยค่ะเขาขอใบเกิดบอกเออฉันต้องขอดูชื่อพ่อแม่เธออ่ะพ่อแม่เธอชื่อ พ่อเธอชื่อสุนันท์ใช่ไหมอ่ะใช่ แม่เธอชื่ออรสาใช่ไหมอ่ะใช่ จอร์ดพ่อเธอชื่ออะไรไอวานใช่ไหมแม่เธอชื่อแนนซี่ใช่ไหมใช่เขาก็จดดูจดจดเอาวันเดือนปีเกิดนู่นนั่นนี่ เสร็จแล้วปุ๊บก็เสียตังค์นะคะ ถ้าใช้บัตรเดบิตก็จะเสียเพิ่มอีก1เหรียญกับ25 เซนต์ถ้าจำไม่ผิดนะคะสมรสเรียบร้อยแล้วเนี่ย การแต่งงานเนี้ยจะไม่เป็นผล หากเราอ่ะไม่เข้าพิธีแต่งงานภายใน 60 วัน ต่อหน้าทนายความหรือ judge นะคะ ซึ่ง เมืองชิคาโกเนี่ยนะคะ ให้เราอ่ะ เข้าไปที่ออฟฟิศนะคะของCook County เนี่ยนะคะ ได้เลยเหมือน first come first serve อะค่ะคือแบบว่าอย่างวันที่วูดดี้ไปแต่งงานเนี่ยนะคะ เราก็จูงมือกับจอร์จเข้าไปที่ตึก Cook County ใน downtown ชิคาโกใช่ไหมคะ ก็เดินเข้าไปปุ๊บก็จะมีอยู่ 3 คู่นะคะ ที่เขาเหมือนแบบนั่งแบบนั่งเป็นคู่คู่คู่ชายหญิงชายหญิงชายหญิงนั่งกันเป็นคู่คู่ส่วนเราเป็นคู่ชายชายอยู่คู่เดียวนะคะแต่ละปุ๊บในนั้นเขาก็จะมีแบบญาติเพื่อนพี่น้องพ่อแม่มาด้วยนะคะ ส่วนของวดอก็มีเพื่อนๆตามมาด้วยอยู่4-5คนประปรายนะคะแหม ตอนแรกก็ว่าจะจัดกัน2คนเงียบๆนะคะ เพื่อนที่รู้ข่าวก็แบบตามมานะคะ เพราะว่าวันที่เราจดทะเบียนสมรสเนี่ยคือวัน day off วันที่เราหยุดงานเท่านั้นนะคะ ไม่มีการดูฤกษ์ดูชัยอะไรนะคะ นึกจะไปนึกจะสะดวกก็ทำเลยจดเลยทำเลยค่ะ ก็นั่งรออยู่หน้าห้องจัดนะคะ ประมาณสัก ครึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีนะคะ จัดก็เรียกไปนะคะ แล้วพอเราเข้าไปเนี่ยเราเป็นเหมือนแบบ เป็นคู่สุดท้ายของล็อตนั้นนะไม่เห็นมีใครมาต่อแถวต่อจากเรานะคะ ก็เปิดประตูเข้าไปก็จะมีจัดนะคะ นางก็เป็นแบบ เธอมีแหวนไหมล่ะ มีแหวนกันไหมอ๋อมีค่ะ มี อ่ะเริ่มนะ เข้าพิธีได้เลย เราก็เข้าพิธีค่ะ จัดก็แบบว่า เธอจะรับทุกอย่างนู่นนั่นนี่นางก็จะพูดของนางไปนะจอร์จโฮเฮมาติเนตจะรับคทาวุธใหญ่ยิ่งเป็น สามีไหม I do คทาวุธใหญ่ยิ่ง เธอจะรับจอร์จโฮเฮมาติเนตเป็นสามีไหม I do เธอทั้งคู่สวมแหวน แล้วทั้งคู่ก็จูบกันได้เลย ตอนนั้นเราก็โอ๊ยตายแล้ว ฉันเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วค่ะ แล้วก็จุ๊บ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 กับสามีนะคะ เป็นอันจบพิธีค่ะ นางก็เซ็นให้กิ๊กฟึ้งนะคะ แล้ววันนั้นนะคะก็ ถือเป็นการจบนะคะ การจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย หลังจากนั้นประมาณอีก1อาทิตย์นะคะ ถึงจะไปเอาเอกสารการจดทะเบียนสมรสหรือว่าใบเขาเรียกว่าอะไรอะใบทะเบียนสมรสของเรานะคะ ที่มันจะมีแบบว่าชื่อเราเราคือใครคทาวุธใหญ่ยิ่งแต่งงานกับจอร์จโฮเฮมาติเนตแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นใบออกมา ใบอันนี้สำคัญมากนะคะ เราต้องเก็บเอาไว้ให้ดีๆนะคะอันนี้จะเป็นหลักฐานต่อไปในการที่เราจะ มาสมัครใบเขียว ใบกรีนการ์ดจากการแต่งงานนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะแบบ พูดเร็วไปหรือเปล่า งงตรงไหนหรือเปล่านะคะ ก็ ถามมาได้นะคะ แต่บอกเลยว่า วันที่จะไปแต่งงานนะคะ หนูต้องมีสองวันที่หนูจะต้องไปทำเรื่อง วันแรกหนูไปจดชื่อที่อยู่ ใส่ชื่อที่อยู่ ใส่ชื่อคู่ครองเสียตังค์นะคะ วันที่2ที่หนูไปเนี่ย ไม่ใช่วันนั้นวันเดียวนะคะ หนูอาจจะต้องแบบ นัดเขาล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หรือวันถัดมาก็ได้ หรือว่ามันถ้าสมมติอย่างที่สโกกี้เนี่ยจะเป็นเมืองนอกเมืองจากชิคาโกหนูก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาให้เรานัดวันได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยมีคิวว่างที่เราจะไป แต่งงานได้เมื่อไหร่เข้าพิธีสมรสได้เมื่อไหร่นะคะ ส่วนใน downtown ชิคาโกเนี่ยเดินเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นโควิด -19 วอดอก็ไม่แน่ใจว่าทุกอย่างมันจะ เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวอดอแต่งงานกับจอร์จมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ ทุกอย่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่อันนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะคะ ว่าเราต้องมีเอกสารอะไรบ้าง เราต้องเจออะไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลัง รักกับแฟนอย่างหวานๆนะคะ แล้วก็แบบว่า แหวนกำลังมาและอะไรอย่างเงี้ยพิธีสำคัญกำลังมาแล้วทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้ รักมั่นขวัญยืนนะคะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้นะคะวอดอก็จะทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะคะคลิปถัดไปอาจจะเป็นแบบเรื่องการเตรียมเอกสารในการขอใบเขียวจากการแต่งงานนะคะ หรือ ท่องเที่ยวนะคะแต่ตอนนี้ท่องเที่ยวอาจจะเงียบๆไปหน่อยนะคะเพราะโควิดตอนนี้12ล้านเคสแล้วค่ะ สู้ไม่สู้ค่ะตอนนี้ถอยค่ะก็ไม่กลัวหรอกค่ะช่วงนี้นะคะเพราะว่ามีพระดีแม่ดูดวงให้แล้วนะคะว่าไม่ติดโควิดแน่ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้วอดอด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามจนจบค่ะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊าย